ครับผม
เป็นไงผลงานเราไฟต์นี้เหนื่อยไหม
ก็ไม่เหนื่อยครับแต่ว่าก็พอใจครับ
อืม
แต่ว่าตื่นพี่เขาหน่อยหนึ่งครับ
เจอกับพี่สถานฟ้าเป็นบ้างเจอเก่าๆอย่างนี้
ก็ นี่แหละครับก็ตื่นตรงนี้นะครับตรงที่เขาเก่าครับ
กดดันไหม
กดดันครับ
แล้วยกไหนที่เรามั่นใจเลย
ยกสี่ยกสามกินทรงมาเรื่อยๆครับ
กินทีละนิดทีละนิดไปเรื่อย
แต่ว่า ใช่ครับแต่ว่าก็ได้เสียวหน่อยครับ
น้ำหนักเท่าไหร่ดีสุด
ก็เนี่ยครับน้ำหนักนี้นะครับ120 122พอดีครับ เต็มเวทครับ ครับผม
น้องพี่ถามนิดนึงครับบนเวทีนี่จังหวะที่โดนหมัดนี่เรารู้สึกไงบ้างครับ
ก็โดนหมัดคือไม่ได้เมาครับพี่
ไม่ได้เมาแต่ว่าอาการเราเสียหลักพอดี
จังหวะ เราเสียหลัก แต่ไม่ได้เมาไม่อะไรครับ
โดยรวมพอใจผลงานวันนี้ไหมครับ
ก็พอใจครับก็ สำเร็จครับ
อาชีพเท่าไหร่น้องเมื่อกี้
20,000ครับ
20,000 บาท
ครับผม
สภาพร่างกายเราเป็นไงบ้าง
ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
กี่ไฟต์แล้วที่เราใช้ติดต่อกัน
2 ไฟต์ครับ
สองไฟต์ไฟต์ล่าสุดเราชกไว้กับอีสาน
อีสานเหนือครับ
เหนือ
ครับ
แล้วพูดถึงอาวุธของพี่แจ็คหน่อยครับ
ก็
เราโดนนี่เรา
พี่ คือแบบเขาเก๋าอะพี่เขากินทรงไปเรื่อยครับ ก็ต่างคนต่างกินทรงไปครับ
กินตรงไปเลย แต่ว่าเขาก็บอกว่าน้องชกยากอยู่พอสมควรเลย
ได้ใหญ่ผมได้ใหญ่ด้วยครับ ก็ได้เปรียบพี่เขาตรงนี้ครับ
โดยรวมพอใจผลงานวันนี้ไหมครับน้อง
ก็พอใจมากครับ
จุดไหนที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขอีก
ตื่นลูกตกใจครับ
ลูกตกใจลูกตื่น
ลูกตกใจพี่เขาครับ
ที่เขาเดินถึงตัวใช่ไหมน้องนะ
ใช่ครับ
ลูกที่เขารัดเอวหิ้วปีกนี่ก็ถือว่า
นั่นแหละครับจังหวะนั้นแหละครับ
สร้างความหนักใจให้เราพอสมควรเลย
ใช่ครับหนักใจลูกนั้นครับ ก็ขอบคุณทุกคนครับ
อยาก จะพูดอะไรกับแฟนมวยที่เชียร์เราวันนี้หน่อยไหมน้อง
ก็ขอบคุณทุกคนครับก็ผม ผ่านพี่เขาได้ก็ถือว่า
พี่เขาเริ่มชกมวยนี่เรายังไม่โตเลย
โอ้ยต่อยผมเป็นจงอางของไข่ผมยังดีลูกแก้วเลยครับเล่นซ่อนแอบไปเลยครับ
ห่างกัน <laughs> วันนี้ก็ถือว่าเราก็ภูมิใจนะน้องนะ
ภูมิใจครับ
เพราะว่าชนะรุ่นพี่อย่างสถานฟ้าเลย
ใช่ครับ
อยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมน้อง
ขอบคุณน้าอิงทองครับป๋าอิงทองที่สนับสนุน ส่งรายการให้ต่อยแล้วก็น้าแม่ครับที่ดูแล ตั้งแต่วิ่งเช้ายันวันชกครับ
แล้วก็พูดอะไรกับแฟนมวยฝากติดตามไฟหน้าเลยน้อง
ก็ฝากติดตามครับไฟหน้าครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ก็จะทำให้ดีเรื่อยๆครับ
โอเคครับน้องยินดีด้วยครับสำหรับชนะวันนี้ครับ
ขอบคุณครับ